สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY_Excavator นะครับ ทางด้าน Facebook นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ BOY_Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ คลิปนี้เราพา เอฟ ซี นะครับ มารับชมนะครับ งานเผาขยะ เผาต่อยางนะครับ เผายังไงให้ ติดง่ายติดหมดโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินมา เคลียร์ร่วมกองบ่อยๆนะครับ เทคนิคในการเผาก็คือขุดหลุมเผานะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ แต่ใครที่ ใช้แล้วก็ค่อนข้างจะได้ผลนะครับ ไม่ว่าเปียกแค่ไหนมันก็ติดนะฮะ นะครับ ยิงลึกมันก็ติดดีนะครับ ก็เหมือนเราเผาถ่านอะไรอย่างเงี้ยเผาถ่านมันก็มันอบไง มันเป็นเตาอบไง ติดง่ายมากนะครับ ติดง่ายติดแล้วไม่หยุดเลยเราไม่ต้องมาเสียเวลาเดินมา เขี่ยรวบกองบ่อยๆด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ BOY_Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ YouTube BOY_Excavator ภาษาอังกฤษนะครับ Facebook ส่วนตัว BOY_Excavator ภาษาไทยนะครับผม งานสร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับสำหรับจังหวัดจันทบุรีหรือว่าภาคตะวันออกนะฮะ เข้าสู่ฤดูแล้งค่อนข้างที่จะ ก็เรียกว่าเป็น คนขับรถขุดหรือว่า เจ้าของกิจการนะครับ เครื่องจักรรถขุดรถบรรทุกนะครับ ที่เกี่ยวกับดินนะครับ งานถมดินถมอะไรเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดีอกดีใจนะครับ เวลาเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะฮะเพราะว่าจะได้ทำงานได้นะครับ หลังจากที่จอด ฝนมาหลายเดือนนะครับ หลายเดือนบางคนก็ ร้อยหลอเงินที่จะผ่อนรถก็ไม่ <laughs> ลำบากนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเข้านาแล้งก็รีบๆทำกันหน่อยนะรีบๆทำกันหน่อยนะครับ รถดำเอยอะไรเอ่ยนะครับทำทำได้ก็ต้องทำนะฮะคือช่วงนี้เป็น เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าอาชีพรถ ขุดหรือว่ารถดำเนี่ยครับมันก็ได้แค่ช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ หน้าฝนก็นอนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ BOY_Excavator ให้ด้วยนะครับ YouTube BOY_Excavator นะครับผม TikTok BOY_Excavator ภาษาอังกฤษนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ